สวัสดีครับ ผม Mining กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ โอเคครับ วันนี้ Mining ก็จะมาอัปเดตในเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าจากประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวของเล่น หรืออะไรก็ได้ที่เราอยากได้นะครับ เราก็เข้าไปค้นหาในเว็บเถาเป่า 1688 หรือตามที่เขากำหนดไว้ว่าเขาให้ Copy Link มาจากไหน โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Mining ก็จะใช้วิธีการ Copy Link ในสิ่งที่เราต้องการนะ แล้วเอามาลงใน Shipping ที่เราเลือกไว้ ก่อนหน้านี้เนี่ย Mining ก็ทำไว้ที่ ขึ้นต้นด้วย V ลงท้ายด้วย buy <laughs> จริง We Can Buy แหละครับ แต่ตอนหลังไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าเขาไม่อัปเดตในเรื่องของสถานะ ผมก็ขี้เกียจตามครับ พอไม่ตามเสร็จปุ๊บก็กลายว่าทิ้งไว้เนิ่นนานแล้วก็ยกเลิกเรา แล้วก็บางทีไม่มีแอดมินคอยตอบคำถามเนาะ มันไม่ค่อยสะดวก แต่ถามว่าในส่วนของตัว Fast Trade ที่ Mining กำลังจะแนะนำเพื่อนๆเนี่ย มันสะดวกจริงหรือไม่ Mining ก็ยังมองว่าเขายังต้องพัฒนาอีกหน่อยนะครับ แต่ในเรื่องของการตามสินค้ามีแอดมินคอยตอบคำถามเนี่ยไว คือจริงๆ ถ้าบริการไวแบบนี้เนี่ยเราก็เข้าใจนะว่าสบายใจอะเรียกว่าสบายใจแล้วกันว่าสินค้าเราเนี่ยมีคนคอยช่วยตามอ่ะครับ คราวนี้ก็มาดูกันหน้าตาของเขานะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย คือสำหรับสมาชิกที่ใช้งานไปสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็จะมีให้โหลดเกาะจีนรวยนะครับ Mining ก็โหลดมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อ่านเลยครับโหมันเป็นหลายหน้าเหมือนกัน ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย เอาเป็นว่าเรามาดูฟีเจอร์ของเขาแต่ละอย่างดีกว่านะครับ จริงๆแล้วเพื่อนๆ เมื่อเข้าไปค้นหาสินค้านะ ถ้าเกิดเป็นสินค้าพวกสายแพร พัดลม แจ็คพิน หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เดี๋ยว Mining จะทิ้งลิงก์ไว้ ซึ่งลิงก์พวกนี้เนี่ย มันก็จะเป็นอะไหล่เครื่องขุดนะ หรือจะเป็นลิงก์เครื่องขุดของเจ้าที่ขายด้วยก็ได้นะครับ แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราซื้อกันในเว็บ 1688 หรือเถาเป่าเนี่ย ราคาเครื่องเนี่ย มันจะสูงกว่า ก็เช่นเดียวกันครับ เหมือนกับที่เราเอาของลงขาย Shopee Lazada เนี่ย เราก็จะใส่ราคาสูงกว่านิดนึง เพราะว่าเราจะโดนหักเปอร์เซ็นต์โดนอะไรเงี้ยนะ แล้วเงินไม่ได้เข้าทันทีนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากได้ลิงก์ของคนจีนก็บอกนะครับ เพราะว่า Mining ก็มีอยู่ 2 เจ้า เจ้าหนึ่งส่งทางรถ อีกเจ้าหนึ่งส่งทางเครื่องบิน แต่ว่าต้องบอกก่อน Mining ไม่เคยซื้อนะ Mining ไม่เคยซื้อตรงกับ กับพ่อค้าคนจีน ชาวจีนเลย แล้วก็ไม่เคยซื้อใน 1688 ด้วย Mining ซื้อแต่อะไหล่ แต่สิ่งที่ Mining ได้มาเนี่ยก็คือ ตรงกับ สมาชิกที่ไปซื้อกัน แล้วก็ส่งลิงก์ส่งข้อความมาให้ว่าเขาซื้อเครื่องขุดกันได้แล้ว แล้วก็มีหลายเจ้าก็เป็นพ่อค้ากันไปเรียบร้อยแล้วด้วย โอเค เอาละครับ ในส่วนของ การทำงาน ลักษณะไม่มีอะไรเลยครับ ถ้าเราจะสั่งซื้อสินค้านะครับ เริ่มต้นเลยก็คือมาที่นี่เลยครับ บริการสั่งซื้อสินค้านะ ปึ๊บ อันนี้เพื่อนๆก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยให้เรียบร้อยเลยครับ การสั่งซื้อสินค้าเปิดบิลใหม่ เห็นไหม พอเพื่อนๆเปิดบิลใหม่ เขาก็บอกเลยว่านี่ครับ 3 ที่เถาเป่า ทีมอ 1688 แล้วก็ทำไงครับ Copy link เลย เห็นไหมนี่ กด Copy โชะ แล้วก็เอามาวาง แล้วกดค้นหา เนาะ เพียงแค่นี้นะครับ แค่วางลิงก์แล้วกดค้นหา อ่ะ คราวนี้เดี๋ยว Mining ทำให้ดู เหมือนว่าเสมือนว่า Mining วางลิงก์ไว้แล้วแล้วกันนะครับ เพราะ Mining ทำรายการโปรดไว้ มันก็จะเป็นการวางลิงก์ให้อัตโนมัติ ยกตัวอย่างคือ สายแพร ซึ่งสายแพรเนี่ยไม่แพงครับ ถ้าสั่งเองนะ สบายๆเลย ก็คือ สั่งเข้ามาใช้งานเอง เห็นไหม เริ่มต้นที่ 20 บาท 20 <laughs> นี่คือแค่ค่าของนะ แล้วเดี๋ยวก็มีค่าขนส่งภายในจีน แล้วก็ขนส่งกลับประเทศไทยแค่นั้นเลย แล้วเราไปรับเองจากโกดัง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกว่าอยากให้โกดังส่งให้เราด้วย ก็จะมีค่าขนส่งภายในประเทศไทยอีกต่างหากนะ เอาละครับ เห็นไหมโลโก้นี้นะครับ จริงๆแล้วเขาก็ขายอะไหล่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องขุด มีสายแพร มีสายดำเหลือง สายไฟ DC นะครับ พวกนี้ครับ แล้วถ้าเกิดเราเข้าไปที่ในเว็บของเขาเนี่ย เขาก็จะมีพวก หัวแจ็คหัวอะไรแบบเนี้ยเยอะครับ แต่ก็แล้วแต่ แต่อันนี้ Mining ยกตัวอย่างให้ดูว่าเวลาเรา Copy link มาเสร็จปุ๊บ มันจะโชว์รายการแบบนี้เลยเห็นไหม บางชิปปิ้งไม่มีรายการย่อยแบบนี้ให้ เนาะ บางชิปปิ้งก็ไม่ใช่ภาษาไทยด้วย อันนี้มันเป็นภาษาไทยให้เราก็ดูง่ายหน่อย อยากได้กี่อันละครับ สมมุติอันนี้สายแพร S9 นะ สั่งมาเลยครับ สมมุติว่าเราบอกว่าเราใช้เครื่องละ 3 เส้น เอาสัก 10 เครื่องละ 30 เส้น เห็นไหมครับ แล้วเขาก็จะ summary หรือยอดรวมนะอยู่ข้างล่าง 600 กว่าบาท เห็นไหม แล้วเมื่อเรากดเพิ่มรายการปุ๊บ ใช่ไหมครับ มันก็จะเด้งเข้าสู่หน้านี้ หน้าตะกร้าสินค้า เมื่อเรากดเพิ่มรายการโชะ มันก็จะเด้งแบบนี้ครับ แต่เป็นรูปสายแพรนะ เมื่อเด้งแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็กด ยืนยัน คำสั่งซื้อ ต้องกดทุกครั้งนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่มีปุ่มชำระเงินขึ้นมาให้ เมื่อเรากดยืนยันคำสั่งซื้อใช่ไหมครับ มันก็จะรอให้ทางร้านเนี้ยติดต่อ สมมุตินะ ทางร้านก็จะติดต่อ กับ 1688 หรือเถาเป่าก็แล้วแต่ เมื่อติดต่อเสร็จปุ๊บ ตรงนี้นะครับจะขึ้นว่ารอชำระเงิน นะ มันก็จะมาอยู่ในหัวข้อรอชำระเงิน เมื่อขึ้นรอชำระเงินแสดงว่า ร้านค้ามีของ เราก็กดเข้าไปนะครับ วันนี้ Mining ไม่มีตัวอย่าง กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเขาก็จะเป็น QR code เด้งขึ้นมาให้ ข้อดีเลยนะครับ เราไม่ต้องโอนเงินเราทั้งหมด เข้าไปเก็บไว้ในเว็บเขาก่อน เงินเราอยู่กับตัวเรา ไม่ต้องให้ใครไปหมุนครับ เงินอยู่กับตัวเรา เมื่อเขาขึ้นว่าชำระเงินกดเข้าไป เลือก สแกน QR code เป็นพร้อมเพย์ครับ พอชำระเสร็จปุ๊บ มันก็จะไปเข้าบัญชีชิปปิ้ง และชิปปิ้งก็จะใช้ เงินก้อนนี้ไปสั่งซื้อของให้เราครับ แค่นั้นเลย เมื่อสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อย เราก็มาดูที่นี่ครับ สักพักหนึ่ง ของก็จะขึ้นว่านี่ ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้น status ก่อนเลยว่า รับเข้าโกดัง อันนี้ไม่มีละ มันขึ้นว่าส่งออกแล้ว พอขึ้นว่ารับเข้าโกดังใช่ไหมครับ เขาก็จะบอกเลยว่ามีค่ายังไม่มีค่าส่งนะ รับขึ้นโกดังเข้าโกดัง แล้วก็ทิ้งไว้เลยครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง แล้วก็ส่งออกจากจีน เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวย้อนกลับก่อน เพราะว่าตอนแรกสินค้าเรานะครับ เมื่อขึ้นชำระเงิน มาดูนะ สินค้าเราตรงนี้รอชำระเงินเมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะมีรายการ สินค้า นี่เห็นไหม นี่ค่าสินค้าเขายังไม่สรุปเพราะว่า Mining ยังไม่กดยืนยัน แต่เมื่อยืนยันแล้วเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้พัดลมเล็กนะครับเขาจะมีค่าส่งในจีนเนี่ย109 บาท หรือแล้วแต่เนี่ยครับเขาจะมีค่าส่งให้เนี่ยเห็นไหม300 กว่า แล้วก็70 กว่าบาท ไม่แพงครับ ถือว่าราคาเป็นมิตรภาพนะ โอเค เมื่อขึ้นมาแบบนี้จ่ายเงินชำระเรียบร้อย รออย่างเดียวครับ รอเข้าโกดัง มาหน้านี้นะ พอสินค้าขึ้นว่า เข้าโกดังจีน เขาจะยังไม่ขึ้นว่าส่งออกจากจีนนะ มันจะเป็นขั้นตอนต่อไป เพราะเขาต้องไปคำนวณค่าใช้จ่ายตรงนี้ก่อนว่าส่งจากโกดังจีนเนี่ยมาที่ไทยใช้เงินกี่บาท โอเคนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่น้ำหนักของเรา ถ้าของเราเยอะ มันก็จะหนักครับ อย่างอันนี้นะครับเห็นไหม 12.8 กิโลค่าส่ง 800 กว่าบาท สายไฟทั้งนั้นเลยครับ สายไฟเครื่องขุดนี่แหละ ใช่ไหม เส้นหนึ่งก็เท่าไหร่ล่ะ100 กว่าบาทครับ ประมาณนั้นต้นทุนก็ร้อยไงร้อยนิดๆครับ จะซื้อคนไทยก็ได้ครับ แต่ไม่นี่ก็บอกว่าซื้อคนไทยก็ดีนะ แต่บางทีคนไทยของหมดเราก็สั่งเอง ถูกไหมครับ พอสั่งเองเสร็จเราก็ได้ของเหมือนกัน แต่ล็อตนี้นานมากครับ จะเดือนละเห็นไหม เดือนอะไรเนี่ย เข้าโกดังแต่27ออกตั้งแต่28 28 28 เดือน 10นี่ก็เดือนเสร็จเดือนกว่าแล้วครับ อันนี้ติดด่าน โอเคครับ เนี่ยพอมันติดด่านมันก็รอนานครับ เพราะฉะนั้นการสั่งของจากจีนบางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกว่าของอะไรติดด่านเมื่อไหร่ แต่คราวนี้ดูนะครับ ถามว่าจะชำระเลยไหม ถ้าชำระเราก็กดเข้าไป ปึ๊บ กดผิดด้าน เห็นไหมครับ เขาจะมีหน้าตากล่องให้เราเห็นเลยว่าเนี่ยเขาแพ็คมาแล้วนะ ส่งมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็เอา tracking จีนเนี้ยไปค้นหาว่ามันคือออเดอร์ตัวไหน เห็นไหมครับ Mining ไม่ค่อยชอบตรงนี้แหละ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเขาสามารถมี tracking จีนตรงนี้นะ เขาน่าจะมีรายชื่อ PO ของเราพร้อมกับรูปภาพ เนาะว่ามันคือสินค้าตัวนี้แหละที่เข้ามาที่โกดังจีน อันนี้แหละครับคือข้อที่ควรปรับปรุง อ่ะ เสร็จแล้วเมื่อเห็นไหมออกจากจีน อันนี้คือเรายังไม่ต้องชำระค่าขนส่งนะครับ เขาวิ่งตรงมาให้เราเลยที่ประเทศไทยก่อนเลย เนี่ยนะ ไอยอดค่าใช้จ่ายตรงนี้แหละชำระเงินเนี่ยเห็นไหมครับ เรามาชำระเมื่อของถึงโกดังไทยก็ได้ เข้าที่ไทยตรงนี้เห็นไหม เมื่อเข้าที่ไทยเสร็จปั๊บ นั่นแหละครับ เราวิ่งไปรับของเลย แต่ถ้าเกิดเราบอกให้โกดังส่ง โกดังก็จะทำเรื่องส่งแฟดส่งเคอรี่แล้วแต่เขาดีลกับแฟดแล้วครับ เขาจะส่งแฟดวิ่งมา เมื่อแฟดมารับก็จัดส่งเรียบร้อย แล้วเราก็รอครับ แต่ด้วยความที่ว่าทางเรางักเราใกล้ไง เราก็วิ่งไปรับเองครับ บางทีของถึงแล้วกล่องเดียวกล่องเล็กๆ เราก็รอครับ รออีก 2-3 วันเราไม่รีบไงครับ เพราะของเรายังเหลือ <laughs> อ่ะ เห็นไหม ใช้งานแค่นี้เลยครับ นี่นะ ตัวนี้สั่งของ ตัวนี้คือรายการส่งของ คือเข้าโกดังต้องจ่ายค่าส่ง การจ่ายค่าส่งนะครับ เราจะต้องเติมตังเข้าไป นี่เห็นไหม ในชิปปิ้งของเขาเนี่ย การที่เราต้องเติมเงินเข้าเว็บคือค่าขนส่งเท่านั้น ไม่มีค่าสินค้านะครับ อ่ะ โอเค เราก็เลยเข้ามาดูที่นี่ เห็นไหม เราต้องโอนเงินเข้าไปที่บัญชีนี้นะ แล้วเราก็กรอกรายละเอียด แล้วก็เลือกไฟล์ครับ ส่งเข้าไป แป๊บเดียวครับ มันก็จะเข้ายอดให้เลย เขาก็ทำงานให้เรา เจ้าหน้าที่เขาก็เยอะครับ เหมือนเขาก็เป็นเจ้าใหม่นะ ไม่รู้ใหม่หรือเปล่า แต่ Mining ก็ไปยืนดูแล้ว ของเขาก็เข้าเรื่อยๆครับ มีเจ้าหน้าที่ Mining ของกล่องเท่าฝ่ามือนะครับ เวลาขับรถไปรับครั้งแรกเลย เขาบอกว่า สวัสดีครับ มา ผมบอกมารับของนะ โอ้ เชิญครับ เชิญเชิญ อะไรอย่างงี้นะ แล้วก็เห็นของเสร็จปุ๊บ เรากำลังจะหยิบ ไม่ไม่ไม่ครับพี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมยกไปส่ง เราก็ตกใจ เฮ้ย กล่องแค่ฝ่ามือ ต้องเอาไปยกไปส่งถึงรถเลยเหรอ เขาบอกเป็นบริการครับ เห็นไหม เขาเห็นเราเป็นลูกค้าคนใหม่ เขาบริการอย่างดี <laughs> ไม่ใช่ครับ จริงๆแล้วคือเขาบริการแบบนี้แหละครับ ทุกครั้งที่ไป เห็นไหม ก็โอเคนะ สบายใจดี ใครอยากรู้ขั้นตอนนะครับ ก็ดูมันมีรายละเอียดหมดเลยเนี่ย วิธีการสั่งสินค้าเห็นไหม เขาก็จะบอกเลยว่าถ้าลูกค้าไปสั่งมาเองนะครับ ไปสั่งร้านตรงนะแล้วจะให้ส่งโกดังก็อย่างนี้เลยครับเนี่ยก่อนส่งสินค้ามาที่โกดัง Fast Trade Logistics ที่กวางโจวอะไรเงี้ยนะก็ให้เขียนแบบนี้เลยเขาจะมีคำบอกไว้ถ้าเราทำอะไรไม่เป็นนะครับเพื่อนๆก็ กดตรงนี้เลยแล้วก็สแกนตัวนี้น่าจะเป็น QR code Line หรือเปล่า Mining ไม่แน่ใจแต่เขามี Line นะ เดี๋ยวดูนะ วิธีส่งสินค้า เขามี Line เขามี Line <laughs> Line ของเขา อันนั้นแหละครับไม่เป็นไรก็เขามีอยู่แล้วแหละเนี่ยนะ <coughs> เป็น Line แอดครับ ก็คุยได้มีเจ้าที่ตอบไวครับ อ้าว เห็นไหมเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็ อาจจะไม่ต้องไปเรียนก็ได้เดี๋ยวนี้เขามีคอร์สเรียนครับคอร์สเรียนสั่งสินค้าจากจีน299 499 800 900อะไรอย่างเงี้ยหรือ 2,500 ลดเหลือ999อะไรแบบนี้นะครับมันก็มีเยอะแต่ถามว่า ถ้าเราอยากลอง เรียนได้ครับเป็นความรู้เพื่อเสริมความรู้ให้กับตัวเพื่อนๆเองแล้วก็สั่งสินค้ามา จริงๆ Mining ก็สั่งมาเรื่อยๆยกให้ บัญชีนี้ยกให้น้องไปหมดแล้วครับแล้วก็ให้น้องสาว เป็นคน สั่งของเข้ามาขายเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆครับระหว่างช่วงโควิดเพื่อนๆท่านใดอยากจะลองสั่งสินค้ามานะครับก็ลองดูนะดูตลาดดีๆจับตลาดถูกเราก็มีรายได้ได้อย่างที่น้องเขาสั่งมาเนี่ยอันนี้เป็นรายการที่ Mining ไม่ได้สั่งละ เป็นรายการที่น้องสาวสั่งมาหมดเลย ครับเขาก็สั่งมาเงี้ยครับสั่งมาทีมีตังค์หน่อยก็สั่งมา 2,000 กว่า 4,000 กว่าเห็นไหมครับอ่ะ 4,000 กว่าคืออะไรกดเข้าไปดู 4,000 กว่านี่ ถามพูดตรงๆนะอันนี้พูดแบบ โง่ๆเลยครับ ซื้อมาทำไม <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยซื้อมาเพราะอะไรครับเพราะอยากรู้ครับเพราะเราสั่งกี่รอบกี่รอบมันก็หมดเห็นไหมคุยยาวอีกแล้วเนี่ย แล้วราคาเป็นไงครับตกตัว 2,500 เห็นไหม อันนี้ 2,500 นะเฉพาะค่าของนะครับยังไม่รวมค่าขนส่งในจีนตกประมาณ 3,000 บาท ถ้าไปสั่ง pre-order เหรอตัวไม่เกินเท่าไหร่แล้วครับตัว 2,000 1,800 2,000 ไอ้ 2,400 กว่าวัตต์เนี่ย อ่ะเดี๋ยวก่อนไปมานี่ให้ดูนี้รายการยกเลิกครับ ไม่ใช่ว่าเราสั่งได้ทุกอย่างนะเห็นไหม กดสั่ง Copy วาง Copy วางแล้วกดสั่ง Copy วางแล้วกดสั่ง รายการมาดูรายการกันรายการแรกเลยที่โดนยกเลิกนี่ครับพัดลม LY เห็นไหมพัดลมที่ทุกคนชอบครับของแท้นะแต่หาซื้อไม่ได้ครับโรงงานเขาไม่มีละ หรือไม่นิ่งหาไม่เจอก็ไม่รู้ เอามาดูหัวข้อที่2ครับที่ยกเลิกมีอวารอนเห็นไหมครับโอ้ยตัวนี้ดีมากเลยเห็นไหม ซื้อตอนนั้นราคาสั่งไป 50,000 กว่าบาทยกเลิกทันทีแล้วก็สายแพร เห็นไหมครับดูชื่อลิงก์เขาไว้นะครับแต่ตอนหลังก็สั่งได้นะสายไฟ AC เห็นไหมขนาด 2.08 ครับ power supply ตอนแรกก็ไม่มีของเห็นไหมครับ ก็ยกเลิก S9 ก็ยกเลิกตัว 7-8,000 เนี่ยเห็นไหมนี่ขนาดสั่ง ตัวแพงๆนะ 7-8,000 <laughs> มานิ่งว่าแพงแล้วเห็นไหม โอเคเครื่องขุดเขายกเลิกหมดครับไม่รู้เพราะอะไรนะเพราะว่าราคาเขาเปลี่ยน เดี๋ยวโม้ไปอีกแล้วมา ค่อยๆดูไปครับนี่สายดำเหลืองดำเห็นไหมอันนี้ก็ยกเลิกเรา ถูกครับ200กว่าบาทเห็นไหมครับ เอามาขายก็300 400นี่แจ็ค6พินก็ยกเลิกครับ คือบางครั้งเนี่ย มันยกเลิกมั่วซั่วเลยอะเอาจริงๆนะ มันไม่สนใจเลยมันกดยกเลิกก่อนเนี่ยอย่างพัดลมตะแกรงเนี้ยก็ยกเลิกแต่ตอนหลังอ่ะเราหน้าด้านครับกดสั่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็ต้องได้สักออเดอร์นะเพราะว่าลิงก์พวกนี้มันมีไม่กี่ลิงก์อะครับพวกของอะนะ อ้าวนี่ก็คือรายการยกเลิกกับรายการซื้อเพราะฉะนั้นเพียงแค่นี้ครับเราก็มีสินค้า ที่เตรียมใช้ได้ง่ายๆนะ เดี๋ยวส่วนของเรื่องเครื่องขุดเนี่ยเดี๋ยวแม่นิ่งจะทิ้ง เขาเรียกอะไรนะ โปรแกรม WhatsApp เหรอ ที่เอาไว้คุยกับคนจีนน่ะที่ไม่ใช่ WeChat นะครับเพราะว่าถ้า WeChat เนี่ยมันต้องไป ให้คน เขาสแกน ยืนยันเราอะนะมันวุ่นวายเดี๋ยวเอา WhatsApp ไปนะครับ ก็คือเป็นที่เขาซื้อๆกันอยู่แหละ เนาะเจ้านั้นแหละครับส่งมาให้ Mining ดูประจำเลย เพราะฉะนั้นโอเควันนี้ Mining ก็มาแนะนำในเรื่องของการซื้อของถ้าเพื่อนลองซื้อลองเล่นดูนะครับ ซื้อไปเถอะเงินเรายังไม่โอน <laughs> เพราะเงินอยู่กับเราเราไม่ต้องเติมเข้าเขาและที่สำคัญได้ของจริงๆ Mining ได้มาหมดแล้วเราอาจจะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆหาของ อาจจะไม่ต้องไปเสียตังค์ก็ได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบด่วนชอบเร็วนะครับก็เสียตังค์เรียน ก็จะได้รู้ในสิ่งที่เราก็หาความรู้ได้เหมือนกันนะ เอาละวันนี้ Mining ไปก่อนหวังว่าคงจะเป็น ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเดี๋ยว Mining จะพยายามเอาลิงก์ทิ้งไว้ให้นะใครที่อยากได้ลิงก์ก็กดเข้าไปดูใต้คลิปโอเคครับวันนี้ Mining ไปก่อนสวัสดีครับ